สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาถ่ายทำบ้านใหม่ให้ดูอีกแล้วค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาถ่ายทำบ้านใหม่ให้ดูค่ะ ช่างเก็บเตียนหน่อยแล้วนะคะ ฝาดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คุณแม่มารีวิวให้ดูค่ะ เริ่มเก็บเตียนข้างหน้าเริ่มเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวช่างไฟก็จะเข้ามาแล้วนะคะ อีกสองสามวัน อีกสองสามวันช่างไฟก็จะมาต่อท่อนะคะเพื่อนๆ ติดไฟกันนะคะ แล้วถึงจะมาฉาบค่ะ วันนี้ถ้าก่อเสร็จนะก็กลับไปแล้วก็ช่างไฟก็จะเข้ามานะคะเพื่อนๆ มาทีละทีมทีละทีมค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปชมด้านในค่ะเพื่อนๆ ชมด้านในกันค่ะ นี่เลย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำลูกชายค่ะ อุ้ยเรากำลังดื้อกันเลยเด็กสองคนนั่น ห้องลูกชายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะออกมาประตูมีหน้าต่างแบบนี้ค่ะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นประตูเหมือนกันนะคะ เป็นหน้าต่างก็ จะมองเห็นข้างนอกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นวิวค่ะ นี่เลย มีวิว ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำลูกชายค่ะ ก่ออิฐแดงหมดเลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำคุณแม่ค่ะเพื่อนๆ กำลังก่อเลยนะคะ ช่างก็ย้ายมากินข้าวห้องนี้ ทางครัวนี้ก็กำลังเก็บฝาดอยู่นะคะ แล้วก็ออกประตูหลังค่ะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ช่างก็มานั่งกินข้าวในห้องลูกสาวนะคะ ย้ายมากินข้าวกันในห้องนี้อีกแล้ว ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มานั่งเลย นั่งเลย อย่าไปวิ่งลูก นั่งเร็ว ดินยาพาง ดินยาพางมานี่แล้ว <laughs> ไอเด็กสองคน มึงดื้ออะไรของมึงวะน่ะ <laughs> มึงดื้ออะไรของมึงวะน่ะ อย่าดื้อลูกจะวิ่งทำไมเกิดอะไรขึ้นมาพ่อเขาตีเอานะ เดี๋ยวจะหาว่าย่าไม่เตือนมาเนี้ยไอตัวเล็ก นี่เรา ฮะ
โอ้ย
พ่อบอกแล้วนะ ว่ามึงโดนแน่ วิ่งให้เพื่ออะไรย่าไม่ไปตามหนูเลย
วิ่ง
ย่ามาถ่ายทำอยู่เนี่ย
ดูดูแบบ
<laughs>
แต่ก็ดูเวลาก่อนเข้าทั้งหมดแล้ว
ใช่เห็นไหมหนูอ่ะ วันนี้ก็มาถ่ายทำให้ดูเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เริ่มสวยแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็มืดมัวนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็มืด คลึ้มเลยนะคะ ดูสิมืดตื้อๆเลยค่ะ ท้องฟ้าบ้านเรานะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ นี่เลยค่ะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะเพื่อนๆ อีกสองสามวันช่างไฟก็จะเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาต่อท่อค่ะ พอช่างไฟต่อท่อเสร็จเราก็จะฉาบนะคะเพื่อนๆ ก็จะสำเร็จแล้วนะคะ ใกล้จะได้อยู่แล้วค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างก็เลิกงานแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย